สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมและลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ผม Kyanite มาชี้แจงในฐานะโฆษกของร้าน PowerPay ครับ ในช่วงที่ผ่านมามีลูกค้าเกม Genshin Impact มาขอบิลย้อนกับทางร้านหลายคน ซึ่งทางร้านก็ได้ทำการหาบิลส่งให้ได้ทุกเคสไม่เคยตกหล่นครับ แต่ช่วงหลายวันมานี้มีการขอบิลเยอะขึ้นมากเลย อันน่าจะมาจากความกังวลที่มีการแจ้งเตือนต่อๆกันมาว่า การเติมกับร้านที่รับเติมในราคาถูกผิดปกตินั้น จะมีความเสี่ยงโดน refund เช่นกระทู้ที่ครึกโครมมากๆในกลุ่มซื้อขายกลุ่มหนึ่งวันนี้ กระทู้นี้นะครับ จากข้อมูลในกระทู้มีการเปิดเผยว่า ร้านเหล่านั้นบางร้านใช้วิธีการโยนไปให้บุคคลที่สามในต่างประเทศเติมให้ แม้จะมีสลิปหน้าตาอย่างนี้มายืนยัน ก็นั่นไม่ทำให้อุ่นใจขึ้นเลย เพราะว่าเป็นการแสดงให้เห็นว่าการเติมอย่างนั้นใช้บัตรเครดิตตัด ซึ่งมีความเสี่ยงในการโดน refund เพราะไม่มีบัตรเครดิตไหนในโลกที่ให้ผลตอบแทนกลับมา จนเอามาลดในราคานี้ได้นะครับ วันนี้ขอชี้แจงเพิ่มเติมเลยว่าทางร้านเราใช้วิธีการกดแบบไหน เพราะบางคนก็เหมือนมาขอสลิปเพื่อแค่อยากรู้ว่าทางร้านเรากดยังไง เราก็บอกกันตรงนี้เลยนะครับ ช่วงที่เราจัดโปรในช่วงก่อนนั้น เราใช้การเติมโดยระบบ Google ในค่าเงินที่ถูกอยู่แล้วในตัวของเขาเอง อ่า หน้าตาสลิปอย่างนี้เลยนะครับ และแน่นอนทางร้านจัดเก็บบิลทุกใบที่สามารถย้อนได้นะครับ ส่วนในปัจจุบันทางร้านย้ายไปใช้ Google ไทยครับ ซึ่งบัตร Google ไทยเหล่านี้เราได้ส่วนลดมาอย่างถูกต้อง มั่นใจว่าเติมกับร้านไม่มีปัญหา refund แน่นอนครับ อ่า มาดู Google ไทยกันนะครับ บิลจะเป็นอย่างนี้เลย เรากดเองทุกออเดอร์ ไม่ว่าออเดอร์เล็กออเดอร์ใหญ่ ออเดอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท พันหกร้อย สามพัน เท่าไหร่ก็ตาม ร้านกดเองทุกออเดอร์ครับ และแน่นอนว่าการเติมกับทางร้านไม่มีปัญหาเรื่อง refund แน่นอน เพราะว่า Google refund ยากมาก หรืออาจจะ refund แทบไม่ได้เลยในปัจจุบัน เพราะว่าต่อให้เป็น Accident Order จริงๆ แค่ไปกราบการขอ refund ยังไงเขาก็ไม่ refund ให้เราครับ ซึ่งเพราะฉะนั้นการ refund มั่วๆ ยิ่งเป็นไปไม่ได้แน่นอนครับ ส่วนว่าทำไมเราถึงมั่นใจว่าเราสามารถหาบิลย้อนหลังให้ทุกคนได้นั้น เพราะว่าเราหาบิลย้อนหลังมานานแล้วกับเกม Summoner War ซึ่งเราขายเกมนี้มา สี่ห้า ปีแล้วครับ เวลาลูกค้ามีปัญหาไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี โดนแฮ็กหรือว่าลืม ไอ ดี Pass ทางเกมจะสั่งให้ลูกค้ามาหาบิล ซึ่งทางร้านก็หาบิลที่เคยเติมให้ลูกค้าได้ ไม่มีผิดพลาดมาตลอดครับ ดังนั้นมั่นใจได้เลยว่า ไอ ดี ของทุกท่านจะปลอดภัย หากต้องจำเป็นต้องมาขอบิล มาขอทางร้านจะหาให้ได้อย่างแน่นอน ไม่มีอิดออดแน่นอนครับ ดังนั้นครับผม Kyanite ขอเป็นตัวแทนร้านขอความกรุณา ลูกค้าทุกท่านนะครับ หาก ไอ ดี ของท่านยังเป็นปกติไม่ได้มีปัญหาอะไร ขอความกรุณาอย่าเพิ่งมาขอบิลนะครับ เพราะหากต้องใช้เมื่อไหร่ทางร้านก็หาให้ได้แน่นอนในเวลาไม่นาน หากลูกค้าต้องการหลักฐานไปยืนยันไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี โดนแฮ็กหรือลืมพาสอะไรเนี่ย แจ้งมาได้เลยครับ ทางเกมน่าจะระบุว่าอยากได้บิลออเดอร์ไหนบิลเติมวันไหน เพราะฉะนั้นถึงเวลานั้นมาหาร้านร้านก็ไม่หนีไปไหนครับ ร้านเปิดมา หก ปี และจะเปิดต่อไปไม่หายไปไหนในเร็ววันแน่นอนครับ ขอปิดการประกาศเรื่องราวในวันนี้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ หากมีคำถามที่ยังคาใจใดๆ สามารถสอบถามได้ใต้คลิปนี้ หรือว่าทางหน้าเพจได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม